Round two. Ready, go! Round two. Ready, go! Round two. Ready, go! Round two.
Te amo, te amo, porque te amo, mm, te amo, porque te amo, oh, te amo, porque te amo, estoy enamorado.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกครั้งนะครับกับ Saravuth Live นะครับ ปีนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นปีนะครับเป็นปีแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับทุกที่ทุกทุกที่ทุกจุดนะครับก็จะมีปู่ท้าวเวสสุวรรณกันเกือบทุกแห่งเลยนะครับแต่ว่าจะมีแห่งไหนนั้นเดี๋ยวปีนี้นะครับผมจะเดินทางไปถ่ายทำมาให้คุณผู้ชมนะครับได้มีโอกาสนะครับ ทราบถึงจุดต่างๆนะครับที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นจุดที่ คนนิยมนะครับแล้วก็ตามพื้นที่ที่ท่านอาศัยอยู่นะครับเพราะว่าบางแห่งนะครับอาจจะอยู่ไกลนะครับการเดินทางก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ในการถ่ายทำคลิปนะครับซึ่งห่างหายจากการถ่ายทำมาเป็นเวลาเกือบ เกือบสองเดือนแล้วมั้งครับที่เราไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ตรงบริเวณนะครับวัดจุกกระเชอนะครับอยู่ที่อำเภอศรีราชานะครับจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งผมทราบข่าวว่าที่นี่นะครับมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่เพิ่งจะผ่านการพิธีปลุกเสกมานะครับแล้วก็เป็นจุดที่ผู้คนจำนวนมากนะครับนิยมกันมากราบไหว้กันนะครับคนในละแวกพื้นที่นี้นะครับถ้าเอ่ยถึงปู่ท้าวเวสสุวรรณจะต้องเป็นที่รู้จักของทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับเข้าไปที่ด้านในกันนะครับเพราะผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วก็เห็นถึงบรรยากาศนะครับว่า คนมากราบไหว้กันเยอะขนาดไหนนะครับปีนี้เป็นปีแห่งท้าวเวสสุวรรณนะครับหากเราติดขัดเรื่องการงานนะครับก็ขอให้เราเดินทางมาขอพรนะครับหรือเราจะประสงค์เรื่องใดนั้นก็ขอให้เรามาขอพรองค์ปู่ท่านนะครับโอเคครับเดี๋ยวตามกันไปครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมกำลังจะเดินเข้าไปด้านในกันนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับตามผมเข้ามาเลยนะครับมาตอนนี้วันนี้นะครับอากาศก็โหค่อนข้างจะร้อนมากนะครับแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่า คนจำนวนมากนะครับไม่ยอมหยุดหรือย่อท้อนะครับกับความร้อนนะครับมาวันนี้อุณหภูมิก็ช่วงประมาณบ่ายๆแก่ๆนะครับร้อนเอาเรื่องนะครับแต่ความศรัทธานั้นมันไม่เข้าใครออกใครครับคุณผู้ชมครับตามผมมาครับคุณผู้ชมโอ้โหตอนนี้ตอนนี้นะครับคนจำนวนมากนะครับกำลังเริ่มหลั่งไหลกันเข้ามานะครับนี่นะครับขนาดเป็นวันศุกร์นะครับเป็นวันธรรมดาเนี่ยนี่นะถ้าเป็นช่วงตรุษจีนอะไรนะครับตรุษจีนหรือศาสตร์จีนอะไรเนี่ยผมเชื่อว่า คนคงเยอะนะครับเยอะมากนะครับยิ่งวันไหว้ยิ่งวันอะไรนี้ด้วยเนาะคนกำลังมาขอพรกันเป็นจำนวนมากนะครับเสียงหลวงพ่อนะครับมาเสียงหลวงพ่อพูดมาแต่ไกลเลยนะครับเออนะครับอนุโมทนาสาธุครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆองค์ปู่นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ทำบุญกับปู่ท้าวเวส
เพื่อเป็นการขอพรขอบารมีนะครับ
อธิษฐาน คาถาเสกก็เอ่ยชื่อเอ่ยนาม
ให้องค์ปู่นะครับช่วยปกปักรักษา
อยากจะขอขออะไร
สุขภาพร่างกายของผมนะครับวันนี้ปีนี้ก็สุขภาพไม่ค่อยจะดีครับคุณผู้ชม
ไหว้แล้วดีดีเฉพาะคนที่ไหว้
ก็เลยต้องเดินทางมาขอพรนะครับ
ไหว้แล้วรวยรวยเฉพาะคนที่ไหว้
ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงสักนิดหนึ่งนะครับ
ขอแล้วให้ให้เฉพาะคนที่ขอ
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าการมาขอพรองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาบอกว่ามีคนเขาบอกว่ามีข้อห้ามอยู่สี่อย่างนะครับอย่างแรกนะครับคือหนึ่งห้ามประพฤติตนไม่ดีผิดศีลห้านะครับก็จะทำให้การบูชาไม่ค่อยได้ผลนะครับสอง ไม่เป็นผู้ที่ทำลายศาสนาทั้งทางตรงและทางอ้อมหรือยุยง ให้สิ้นศรัทธาต่อศาสนาสามไม่ประกอบอาชีพไม่มีความ สุจริตช่อฉน เอาเปรียบผู้อื่น สี่ไม่เป็นคนเห็นแก่ตัวไม่มีน้ำใจ ไม่รู้จักการให้ทานนี่เขาบอกสี่อย่างนี้นะครับเป็นคือข้อห้ามนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับผมจะไปขอพรใกล้ๆนะครับคุณผู้ชมครับ ผมอยากจะบอกว่าวันนี้นะครับผม ตั้งใจมาขอพรองค์ปู่นะครับเป็นอย่างมากนะครับเพื่อที่จะขอให้ปีนี้นะครับผมมีสุขภาพที่ดีนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับก็ขอให้การเจ็บป่วยนั้นก็เป็นแค่การเจ็บป่วยตามปกติของ
อิติปิโสอิเสเสหิอิเสเสพุทธนาเรหิมินาพุทธตังโสหิโสตังพุทธปิติ
ปุถุชนธรรมดามนุษย์ธรรมดาอย่างเราๆนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีมานี้ผมก็รู้สึกแบบปีนี้
ขอให้มีความสุขความเจริญเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะสาธุสาธ
ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องสุขุภาพเป็นอย่างมากนะครับก็คือการเจ็บปวดช่องท้องนะครับซึ่งปีนี้ก็เลยต้องมาขอบารมีนะครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่
ลงเสร็จแล้วน้ำแดงไปวาง
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับจะมาปกปักรักษามวลมนุษย์ทั้งหลายทั้งมวลนะครับทั่วสากลโลกนะครับ
พวงมาลัยไปแขวน รถของผ้าแดงมีแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบก็ผูกไปกับผ้า
คุณผู้ชมครับ
มีเหรียญบาทก็วางไว้ที่ฐาน
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่าน
ทำบุญกับปู่ท้าวเวสของเราปู่ท้าวเวสจะย้อนกลับมาหาเรา
มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับแห่งหนไหนนะครับเราก็สามารถจะอธิษฐานขอพรนะครับแล้วก็สวดมนต์ขอบารมีองค์ท่านได้ตลอดเวลานะครับขอเพียงแต่ว่าเราเป็นคนที่รักษาศีลห้านะครับ
ผ้าแดงผูกไม่ถึงก็ต่อกันได้นะ ต่อบุญต่อวาสนา มีกระเป๋าตังโทรศัพท์มือถือ
มีความซื่อสัตย์สุจริตกตัญญูรู้คุณคน
ลอดใต้หว่างขาของปู่ท้าวเวสได้นะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เราผู้หญิงลอดเท้าซ้ายผู้ชายลอดเท้าขวา
นะครับผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่ง ที่เป็นเกราะกำบังนะครับพยานอันตรายต่างๆให้กับตัวเราแล้วก็คนรอบข้างเรานะครับ
สามรอบห้ารอบเก้ารอบ แล้วแต่จะอธิษฐานเอานะ
ทำกิจการงานใดหากเราเป็นคนซื่อสัตย์นะครับก็เชื่อได้เลยว่าเราก็จะสามารถค้าขายได้แบบยั่งยืนเจริญรุ่งเรืองนะครับ ที่สำคัญนะครับเราก็อย่าไปเอาเปรียบคู่ค้านะครับเพราะสิ่งนี้จะเป็น สิ่งที่จะทำร้ายเรานะครับ
โยมได้ไปแล้วก็จุดธูปก่อนนะโยมนะไปจุดธูปก่อนนะโยมนะ
วันนี้นะครับคุณผู้ชม คนจำนวนมากนะครับที่เดินทางมาตลอดวันนะครับ
จุดธูปก่อนนะ จุดธูปแล้วก็ไปอธิษฐาน
มากราบขอพรองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุกกระเชอนะครับก็คืออยู่ที่
คาถาอยู่ด้านบนนะโยมนะ จุดธูป จุดธูปวางไว้ที่กระถาง
ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับที่อยู่ในเขตละแวกศรีราชาก็ดีนะครับ
แล้วก็ยกขันอธิษฐานนะ
หรือในตัวจังหวัดชลบุรีก็ดีนะครับ ถ้าสะดวกนะครับ ก็สามารถเดินทางมากราบขอพรองค์ท่านได้นะครับเพราะว่า
ผูกผ้าแดง
องค์ท่านนี้นะครับ ก็เป็นองค์ท่านจำลองขึ้นมานะครับเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคน
โยมท่านใดผูกผ้าแดงร้อยบาทมารับวัตถุมงคลได้นะ
เราชาวพุทธนะครับ ใครที่อยากจะขอเรื่องของ โชคลาภการงานสิ่งต่างๆนะครับ คนเรามีความต้องการที่แตกต่างกันนะครับ
ไหว้แล้วดีดีเฉพาะคนที่ไหว้ไหว้แล้วรวยรวยเฉพาะคนที่ไหว้
ดังนั้นแล้วการขอพรจึง มีความต่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้เห็นสักนิดนึงนะครับ
ขอแล้วให้ให้เฉพาะคนที่ขอ
ถ้าหากเขาบอกว่ามีคนกล่าวไว้ว่าเขาบอกว่าถ้าหากจะบนเรื่องงานเนี่ยเขาบอกว่าก็ต้องให้ถวายสังฆทานหนึ่งชุดอะไรครับ ในชุดสังฆทานเนี่ยก็จะมีพวกรองเท้าพระหนึ่งคู่ อาสนะหนึ่งผืนนะครับ พระพุทธรูปหนึ่งองค์ เข็มกับด้ายหนึ่งชุดนะครับ
หางประทัด
อันนี้สำหรับคนที่อยากจะบนเรื่องการงานนะครับ
จับหางประทัด
ส่วนคนที่อยากจะบนเรื่องของ
เสี่ยงโชคได้นะ ลอตเตอรี่ทางวัดก็มีนะโยมนะ
การเงินนะครับก็ให้ถวายสังฆทานหนึ่งชุด
เผื่อถูกรางวัล
ชำระหนี้สงฆ์หนึ่งร้อยบาทนะครับ หรือว่าจะจะถวายพระพุทธรูปเก้านิ้วนะครับก็อันนี้แล้วแต่
ผู้หญิงลอดเท้าซ้ายผู้ชายลอดเท้าขวาจับมือซ้ายรับมือขวา
เราสะดวกนะครับ อันที่สามนะครับก็คือบนเรื่องของความรักครอบครัวนะครับ
อธิษฐานเอานะ
ก็ให้เราถวายดอกกุหลาบสีแดงๆนะครับ นะครับ ดอกกุหลาบสีแดงท่านชอบนะครับ แล้วก็บูชารูปปั้นท่านนะครับ แล้วก็ถือศีลแปดในวันที่เราเกิด หรือว่าเป็นวันพระก็ได้นะครับ เราก็เอาวันที่เราถนัดสะดวกนะครับ ส่วนใครที่บนเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยนะครับ ก็ให้ถวายหนังสือสวดมนต์นะครับ เช่นหนังสือสวดมนต์เจ็ดตำนานสิบสองตำนานก็ยิ่งดีนะครับ ถวายวัดไหนก็ได้แล้วก็ปล่อยปลานะครับซึ่งปีนี้ผมเองเนี่ยก็คงจะต้อง
น้ำแดงไปวางพวงมาลัยไปแขวน
ถวายหนังสือสวดมนต์เป็นจำนวนมากนะครับ นิดนึงเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนใครที่จะบนเรื่องของการเรียนนะครับ ก็ให้ทำบุญสร้างพระไตรปิฎกนะครับ ตำราเรียนนักธรรมค่าเราเรียนพระสงฆ์สามเณรนะครับ ในวัดที่มีการเรียนพระปริยัติธรรม อันนี้นะครับสำหรับคนที่อยู่ระหว่างวัยเรียนวัยรู้นะครับ
อิติปิโสอิเสเสหิเสเสพุทธนาเมอิมินาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติเยขอให้มีความสุขความเจริญเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะสาธุสาธ
ส่วน คนที่อยากจะทำงานบรรจุเป็น พนักงานก็ดีข้าราชการก็ดีนะครับ ก็ หรืออยากต้องการให้เลื่อนตำแหุน่งโยกย้ายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในชีวิตของคนเราไม่เหมือนกัน ก็ให้ถวายสังฆทานหนึ่งชุด เก้าอี้หนึ่งตัว ร่มหนึ่งคันนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรากรวดน้ำอุทิศกุศลนะครับ ถวายองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณและก็บริวารนะครับ ไม่เกินสามเดือนนะครับ เขาบอกว่าจะเห็นผลนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธา
อิติปิโสอิเสเสหิเสเสพุทธนาเมอิมินาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติเยขอให้มีความสุขความเจริญเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะสาธุสาธุ
ที่เรามีต่อองค์ท่านด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละคนนั้น มีความศรัทธามากน้อยไม่เท่ากันแน่นอนครับ คนเรานั้นต้องมีความดี ความดีคือเกราะนะครับ และที่สำคัญต้องเป็นคนกตัญญูนะครับ ความกตัญญูนั้นเป็นเครื่องหมายแห่งความดีนะครับ ทำสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนะครับ
โยมบูชาเครื่องสักการะได้นะปู่ท้าวเวสของเราเก้ ชุดละเก้าสิบเก้าบาท
คนเราอย่ามีความโลภนะครับอย่ามีความหลงนะครับสำหรับคาถาที่บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับก็
โยมท่านใดทำบุญร้อยบาทมารับวัตถุมงคลได้นะ
มีบทสวดนะครับแปะไว้ที่หน้าองค์ท่านนะครับแต่ว่าผมขออนุญาต ท่องสักนิดหนึ่งนะครับ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุกโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขคันทัพ ภูริโตเวสสะพุทธะ พุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อันนี้คือบทสวดนะครับ การบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ให้เรา ทำขึ้น ในวันขึ้นสิบห้าค่ำนะครับโดยการจุดธูปเก้าดอกนะครับแล้วก็ดอกกุหลาบแดงเก้าดอก
โยมจุดธูปจุดธูปนะจุดธูปแล้วก็
แล้วก็ตั้งนะโมสามจบก็ระลึกถึงคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ
ยกขันขึ้นอธิษฐานนะคาถาอยู่ด้านบนนะโยมนะคาถาอยู่ด้านบน
แล้วก็บูชาด้วยคาถาบูชาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ
โนมาลานังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายัคขคันธาภภูริโต
มา ในสุดก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆของการถ่ายทำคลิปนะครับ
เวสสะพุทธพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
ผมก็ขอฝากนะครับให้คุณผู้ชมที่อยู่ในละแวกนี้นะครับเดินทางมากราบขอพรนะครับอย่างน้อยก็เป็นสิริมงคลกับตัวเองอย่างน้อยก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นอย่างน้อยคือที่พึ่งนะครับเป็นที่พึ่งทางใจนะครับสำหรับการที่บางคนเกิดความท้อแท้ผิดหวังประการใดก็ตามนะครับก็จะรู้สึกดีนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวตรงนี้คุณผู้ชมดูนะครับดูดูแผงพระกันนะครับ
อิติปิโสอิเตเตหิเตเตพุทธนามิมินาพุทธตังโสหิโสตังพุทธปิติขอให้มีความสุขความเจริญเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะสาธุสาธุ โยมมาแล้วบูชาสักการะ เครื่องสักการะปู่ท้าวเวสของเราได้นะ ชุดละเก้าสิบเก้าบาทหรือว่าจะถวายสังฆทานเชิญด้านในนะโยมนะ
ไหว้นะครับด้านนี้เลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นลุ้นนะครับเป็นพระกิ่งชัยวัฒน์นะครับเป็นฟ้าลั่นพระกิ่งชัยวัฒน์อันนี้ลุ้นลุ้นเนื้อเองนะครับเป็นรุ่นละห้าร้อยบาท นะครับเราจะมีเนื้อตามนี้เลยครับตามรายการนี้เลย
ผ้าแดงผูกต่อก็ได้นะโยมนะผูกต่อต่อบุญต่อวาสนา
ครับ อ่าเนื้อตามนี้ถ้าหากว่าเปิดมีเป็นเนื้อแล้วราคา ราคามันจะมีราคาเลยนะครับแล้วถ้าถ้าเกิดว่าออกจากวัดไปเนี่ยคือเราลุ้นทำบุญรุ่นละห้าร้อยบาท
มีแบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบก็ผูกไปกับผ้าแดง
ครับ
มีเหรียญบาทก็วางไว้ที่ฐาน
อ่าด้านนี้ทำบุญผ้าป่านะครับจะได้รับเหรียญเจริญพร
ทำบุญกับปู่ท้าวเวสของเรา ปู่ท้าวเวสสันดรจะมาหาเรานะ
รุ่นแรกนะครับอันนี้ทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นผ้าป่ากองละหนึ่งร้อยนะครับผม
ม
ร่วมสร้างบุญใหญ่ได้นะครับ
ี โทรศ
ขนาดหัน้าตักกว้างเก้าเมตรสูงสิบเอ็ดเมตรนะครับองค์ใหญ่หลวงปู่เริ่ม
พท์ กระเป๋าตังลอดใต้หว่างขาของปู่ท้าวเวสของเราได้ผู้หญิงลอดเท้าซ้ายผู้ชายลอดเท้าขวาสามรอบห้ารอบเก้ารอบ
นะครับ
ส่วนน้ำแดงน้ำแดงไปวางพวงมาลัยไปแขวน
ได้เลยนะครับร่วมทำบุญในทางวัดได้นะครับ
อันนี้เป็นเหรียญเอ่อองค์ปู่ท้าวเวสเศรษฐีรุ่นเศรษฐีเหรียญทองรุ่นแรกเลยครับ
หาอย่าควักอย่าทิ้งนะโยมนะอย่าทิ้งนะโยม
อืม
เสี่ยงโชค
มีเหรียญเหรียญรุ่นแรกแล้วก็รูปหล่อลอยองค์รุ่นแรกพระอาจารย์อิฐท่านมาเสกให้โดยตรงเลย
ลอตเตอรี่ทางวัดของเราได้นะ
ครับ
จากวัดจุฬา แปดปีไม่เคยออกไปเสกให้ใคร
อ๋อ องค์ละเท่าไหร่ครับอย่างนี้
อย่างนี้อ่าถ้ายังไม่เลี่ยมเลยหนึ่งพันบาท ถ้าเลี่ยมแล้วก็หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
ครับ อ๋อค่ากรอบนะ
อ่าครับผมอย่างนี้พันห้าร้อยบาท อย่างนี้เนื้อเงินหกพันห้า
ครับ
อ่า อย่างนี้สองพันห้า อันนี้สองพันห้าก็สร้างแค่เก้าสิบเก้าองค์
ครับ
พระทั้งหมดสร้างหนึ่งหมื่นองค์ครับ
อ๋อ
เกจิที่ปลุกเสกก็จะมีทางนู้นนะฮะ มีครูบา มีพระช้าง
อ๋อนี่ใช่ไหมครับที่มาปลุกเสก
ครับผม ใช่ครับ
ครับร่วมอันนี้แลกเหรียญเหรียญต่างๆได้นะครับแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยนะครับ
ไหว้ไหว้แล้วดีดีเฉพาะคนที่ไหว้ไหว้แล้วรวยรวยเฉพาะคนที่ไหว้ขอแล้วให้ให้เฉพาะคนที่ขอ
อาจจะมีเจ้าหน้าที่แลก เครื่องสักการะบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณเศรษฐีวัดจุกเชอครับผม
ทำบุญกับปู่ท้าวเวสปู่ท้าวเวสของเราจะย้อนกลับไปหา
เติมน้ำมันตะเกียงได้เลยครับผม
โยมผู้หญิงจับมือซ้ายนะจับมือซ้ายรับมือขวาจับมือซ้ายจับมือซ้ายรับมือขวาจับมือซ้ายโยมจับมือซ้ายรับมือขวาอ่า
เรียนเชิญเลยครับบูชาเครื่องไหว้ได้นะครับสักการะ
สามรอบอธิษฐานเอานะรอบที่หนึ่งสุขภาพแข็งแรงรอบที่สอง ร่ำรวยมีเงินมีทองรอบที่สามขอให้ถูกหวยแล้วแต่อธิษฐานเอานะโยมนะ
เอ้าโทรศัพท์ไปไหนวะ
คาถาอยู่ด้านบน